สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pornthip Young คนคิดถึงบ้านนะคะ พาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวสวน มาเดินดูต้นไม้ ว่าจะหาต้นไม้ไปปลูกค่ะ แล้วก็จะซื้อพริกไปปลูก พวกต้นไม้ดอกไม้ ไปปลูกในสวนนะคะเพื่อนๆ ก็คือ นี่ค่ะ ก็คือเดินดูไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะเข้าหน้า อ่าสปริงแล้วก็เลยพากันมาเดินดูดอกไม้ต้นไม้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เดินดูกันที่ก็มีมีพริกได้พริกได้อะไรแล้ว ก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆดูไปด้วยกันค่ะ พร้อมๆกัน เดินไปเรื่อยๆค่ะที่ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะว่าการ์เด้นมีอะไรมั่ง อันนี้ก็จะเป็นฝั่งพวกดอกกุหลาบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกดอกกุหลาบ ที่เขากำลังกล้าต้น ก็จะมีสีชมพู สีแดงอะไรอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดู ดูไปด้วยกันนะคะ ดูไปด้วยกันค่ะ ส่วนคุณสามีก็เดินดูไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ ก็สวยๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศก็ครึ้มๆค่ะ เหมือนฝนจะตก แต่ก็ยังไม่มีฝนค่ะ นี่ค่ะ ก็เลือกๆไป ไม่รู้ว่าจะได้เยอะขนาดไหน ก็พาเพื่อนๆดูไปค่ะ พาเพื่อนๆดูไปนะคะ อืม ค่ะ ก็พาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยดูไปเรื่อยๆ มีอะไรที่น่าสนใจนะคะเพื่อนๆ ก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เพื่อนๆดูค่ะ ดูวิวทิวทัศน์ อันนี้เป็นพวกกระถางค่ะ กระถางก็ที่เขาเอาไปปลูกดอกไม้ปลูกอะไรกันนะคะ เป็นการ์เด้น เป็นสวนขายของ อันนี้ก็เป็นพวกกระถางค่ะเพื่อน กระถางก็มีสีเขียว สีน้ำเงิน สีดำ แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆก็เลือกดูกันเอาไป ที่ก็จะถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะประมีประมาณนี้ค่ะ ถ่ายเพื่อนๆดูไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆก็ได้ เพราะว่าที่ก็จะเดินดูดอกไม้ไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะคะ <laughs> จะมีสีสัน มีดอกไม้นานาชนิดแตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็จะมีแตกต่างกันไปค่ะ จะมีแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูกันไปสวยๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็น ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ทิปอยู่ที่ ยู เค นะคะเพื่อนๆ อยู่ที่ ยู เค ช่วงนี้ก็คนก็ เริ่มแบบว่ามันจะเข้าหน้าร้อนอะไรเงี้ยก็เริ่มทำสวนทำอะไรกันก็ออก หาซื้อของปลูกของอะไรกันในสวนในการ์เด้นในค่ะตกแต่งการ์เด้น เพราะบ้านนี้เขาจะชอบทำอะไรตามฤดูกาลนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็จะ ตกแต่งสวยๆกันไปค่ะ ก็หาซื้อนั่นซื้อนี่ค่ะ ประดับ อันนี้ดอกอะไรเอ่ย รัก ค่ะ สวยดีค่ะเพื่อนๆ ก็เลือกเลือกดูไปนะคะ ดูสิ ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นกัน เดินชมเดินเที่ยวไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อืม ถ่ายให้เพื่อนๆดู คุณสามีก็เลือกดูของ <laughs> เลือกดูต้นไม้ ดูนกดูท้องฟ้า อืมสวยงามค่ะ สวยงาม ดอกไม้ดอกอะไรถ่ายให้เพื่อนๆดูกัน นะคะ สวยงามค่ะ อืม เราดูไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม สวยๆ อืมโอเค ฝนเริ่มตกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ we not we not go here ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูค่ะ จะมีดอกไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเข้าไปในซุ้มนี้ว่าเขามีอะไรมั่ง ค่ะ ก็โอ้มีอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวสิ ดูสิคะ เขาก็จะมีอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นการ์เด้น เราก็จะไปเดินเลือกของ เลือกดอกไม้ต้นไม้ที่เราชอบไปปลูกกันนะคะเพื่อนๆ เราชอบอันไหนเราก็เอาไป ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ ไหนคะ อันนี้จะให้ดูราคา ราคาก็ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ถ่ายให้เห็น ก็จะมีมันกำลังเริ่มขึ้นแล้วเราก็จะเอาไปปลูก แล้วก็จะมีดอกมีอะไรออกมานะคะเพื่อนๆ ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นกัน เดี๋ยวที่จะไปถ่ายฝั่งโน้นให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าสีสันดอกไม้ <coughs> นี่ค่ะ ก็จะมี สวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคานะคะ ราคาแต่ละชนิดค่ะเพื่อนๆ ก็ดูกันเอานะคะ เดี๋ยวที่จะไปฝั่งที่ดอกไม้กำลัง มีดอกนะคะ ให้เพื่อนๆดู สีสันเขาก็จะสวยค่ะ ก็จะมีสลับสีกัน นี่ค่ะ ก็จะมี สีเหลือง สีม่วง สีแดง สีชมพู อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ดูกันค่ะ สวยๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สวยมากค่ะ ชอบสี เราชอบสีอะไรแล้วก็เอาสีนั้นไปนะคะ หลายอย่างหลาย ไอ้นี่มากเลย ค่ะเพื่อนๆ อืม You don't want this one? Quite nice, really. อืม สวยมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เต็มรถละ <laughs> อืม อันนี้ก็จะได้เวลา ออกไปเช็ค จ่ายตังค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เดินดูหลายๆที่นะคะ สวยมากเลย
We have to take these now.
เยอะเยอะ สวยค่ะ นะคะ ดอกไม้มีทั้งพวก เฟิร์นพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็ เป็นอย่างนี้ค่ะ ให้ดูนะคะเพื่อนๆ ทิพย์ก็ได้พริกไปสองต้น สองต้น มะเขือเทศสองต้น ทิพย์จะเอาไปปลูกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีเป็นต้นเป็นต้น อันนี้ต้นละเจ็ดเลยนะคะ That seven pound. Okay, we go. Yeah. Lavender.
It's rosemary.
Rosemary.
That's cheap, that is.
Yeah, beautiful.
What is that here? People buy? You enough for that one?
It's just uh,
อืม ก็เดินดูกันนะ มีเยอะแยะไปหมดเลย ดูสิคะ ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราก็จะเดินทางออกไปจ่ายตังค์แล้วนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ เขาจะมีเป็นกระถางกระถาง อันนี้ราคา นี่ค่ะราคาเพื่อนๆ ก็คือเป็นกระถางกระถาง ก็จะมีพวกบัวไว้รดน้ำนะคะ What you looking for?
I'm waiting for you to come and pay for
Yeah, I go. Oh, what is that? Aloe, yeah. Yeah. หางจระเข้ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวทิพย์ก็ไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ One minute, yeah. สวยไหมคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็เต็มเลย ถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ สวัสดีค่ะ